เราเริ่มจากการที่ว่า เราเรียนเบื้องหลังใช่ไหมเสร็จแล้วพอ รุ่นพี่เขาทำหนังอย่างเช่นหนัง thesis หรือไม่ที่จบไปแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะชวนเราไปเล่น เพราะว่าไม่มีตังค์ ใช่ฮะไม่มีตังค์เขาก็เลยไม่รู้จะจ้างใครก็จ้างรุ่นน้องก็ถูกอะ เลี้ยงข้าวก็อยู่แล้วอะก็นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นของการทำงานการพูดไม่ได้ว่าการเป็นนักแสดงเต็มตัวเพราะว่าการยังไม่ถึงจุดที่การเลือกได้มันพูดไม่ได้เต็มปากหรอกครับทำมาไม่ถึงสองปีอะ <laughs> ไม่อยากเรียกตัวเองว่าดาราด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่ายังไม่ใช่เพราะเรารู้สึกว่าถ้าจะเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วจะทำให้มันเป็นอาชีพเนี่ย มันต้องใช้ ความสามารถการฝึกฝน แล้วความ การเรียนรู้อะไรเงี้ยเยอะกว่านี้เยอะมากๆเราเราค่อนข้างจะเชื่อ เราเป็นคนค่อนข้างเชื่อในในในความสามารถมากกว่าหน้าตาแล้วก็นามสกุลหรือว่าที่บ้านมาจากไหนเป็นใครของงี้มันไม่ถ้าไม่มีความสามารถจริงมันทำได้ไม่นานอะ เสน่ห์ของของการแสดงของกันมันคือ ทำยังไงทำยังไงให้ ให้ตัวเรา ที่เป็นเราที่มีบุคลิกแบบเราเนี่ย สวมเป็นคนอื่น โดยที่ ไม่ได้เป็นเราเลย ก็รู้สึกว่ามันยากมากๆ